พูดกับใครพูดกับเพื่อนเหรอ อ๋อพูดกับเพื่อนเหรอดูสิ เอ้ย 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 <laughs> เอ้ยเอ้ย ไหนเปาซื้ออะไรได้บ้าง วันนี้มาช้อปปิ้งได้อะไรบ้าง อืม เออ เออช้อปปิ้งได้อะไรบ้างล่ะ เออนี่อะไรเนี่ย เออนี่ปล่อยผม เอ้ย เฮ้ย
이거 여자아이들이 있는 거예요?
네, 여자애.
남, 남자아이 건데 나는.
แตงรถเข็นอยู่ไหนกระเป๋าพี่อะ รถเข็นน่ะ อุ้ยอุ้ยมีกระเป๋ามีพาสปอร์ต
남자아이 거 찾고 남자아이 두 개 둘다 남자아이인데 여섯 살짜리는 없다.
<laughs> ฝึกพูดเหรอ แตงแตง เอาหมวกน่ารักที่ซื้อมาใหม่เมื่อกี้เนี้ย
남자아이인데 어떻게 나?
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ฝึกคุยเหรอใครคุยกับเพื่อนเหรอ คึกคัก คึกคัก อุ้ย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 จุ๊บเพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่ะ ไม่เอาเออ แกะออกเลยแกะ
เจ็ดสิบหรือแปดสิบดีเลยป่ะ
มามาข้างหลังพี่เลยข้างหลังข้างหลัง
이것도
อร่อยสุด เบี้ยวค่ะเบี้ยวค่ะ เนียนเชอ
ไหนหันมาหน่อยจะผูกโบ
อ่ะอ่ะเป็นไรคะอ้าวอย่าทำร้ายตัวเอง อย่าทำร้ายตัวเอง
แต่อันนี้วันเจ็ดสิบเล็กไป
Enjoy shopping เหลือเกิน จะเอ๋ใครจะเอ๋จะเอ๋ใครจะเอ๋ใคร จะเอ๋ใคร
เอาโนวันเยียแล้วนั้นคืออะไร แล้วเขาใส่ไม่ได้เหรอ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เล่นตรงนี้ดีกว่า
อ๋อในอีว่านี้ใส่ได้ไหมคะ
อ้าวถอดถุงเท้ากันจะไม่ล่ะเนี่ย ถอดถุงเท้ากันเลยเหรอ ฮะ ถอดเลยเหรอ เก่งจริงๆเลยนะถอดเองเลยนะ
อันนี้แปดสิบ
อืม
เอาแปดสิบไปก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเนี่ยแปดสิบ เจ็ดสิบก็เอาไปใส่ก่อน